สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเที่ยววัดกษัตรานะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ คือวัดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับทุกคนส่วนมากคนจะมาแก้บนกันเยอะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ ไป เฮ้ยสวยนะสวยจริง แบบสวยมากนะ แต่เดี๋ยวเรา เข้าไปด้านในกันก่อนครับ ถอดรองเท้าแป๊บ ไปเดี๋ยวเรา <laughs> เดินมาดูด้านใน นี่เดี๋ยวค่อยเข้าไปไหว้พระที่ ครับนี่บรรยากาศด้านใน ครับบรรยากาศด้านในภายในโบสถ์ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับผม นี่ครับบรรยากาศด้านในเดี๋ยวเราจะออกไปไหว้พระกันด้านนอกนะครับ จะพาทุกคนไปดูด้านนอกครับผม คลิปนี้ก็ไร้การตัดต่อครับนะเราดู เดี๋ยวพี่ซื้อดอกไม้น้องออมเดินถ่ายเลย โอเคเดินถ่ายรอบนอกเลย นี่ครับ นี่ได้ดอกไม้แล้ว ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิหารด้านในแต่อันนี้ผมไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาดอกไม้ไว้ก่อนครับ ดอกไม้ต้องเป็นสีขาว ครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูด้านบนครับทุกคน ผม ตั้งเทียนนะ เอ้า ไปครับเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันครับทุกคน แต่เขาวัดคือสวยมากเลยนะครับทุกคนถ้าใครไม่มาคือพลาดแหละ ไปเลย นี่บรรยากาศด้านในครับ คือแบบสวยมาก เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ
ครับเดี๋ยวเราออกไปดูบรรยากาศรอบนอกครับทุกคน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ไปครับ โอ้ยแต่ว่าคนเยอะคนเยอะอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู <laughs> ด้านหลังครับจะมีเจดีย์สีขาว นี่ครับ นี่สวยมากเลยครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศ ด้านหลังครับผม อ่านดูคนเลย นี่ครับ สวยมากครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันครับทุกคน ครับนี่เราได้อาหารปลากันมาแล้วเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันครับผมหลังจากที่เราออกมาจากวัดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาตะเพียนกัน ขนาดตอนเที่ยงก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ <laughs> ตอนเนี้ย ไปเดี๋ยวเราลงไปให้อาหารปลากันครับ โอ้โหของแท้ เฮ้ยทำไมเขาทำโป๊ะสูงมาก จะมีปลาเปล่า เดี๋ยวเราไปให้ฝั่งนี้กัน นี่ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยปลาเยอะมากเลย ดูดิ โอ้โห นี่ เป็นไง ไปเสร็จเรียบร้อยคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับทุกคน ไปแล้ว